ดวงชะตาชาวราศีมังกร ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Ketnoi channel ด้วยนะคะ การทำนายดวงชะตาครั้งนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ มาดูกันว่า ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกร ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ดวงด้านการงาน ชาวราศีมังกร การงานในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นก็มาจากการกระทำของชาวราศีทั้งสิ้น หากแต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาชาวราศีมังกร ตั้งใจทำงานมาเป็นอย่างดี ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ จึงมีความเป็นไปได้สูง ที่คนในราศีนี้จะมีการขยับขยายได้รับตำแหน่งใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ เรียกว่าที่ผ่านมาทำงานมาอย่างไร ผลของการกระทำจะถูกแสดงให้เห็นในเดือนนี้ แต่ถ้าทำได้ไม่มี ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น การลาออกเพื่อไปเริ่มต้นทำงานในที่ใหม่ค่ะ ดวงด้านการเงิน ชาวราศีมังกร การเงินในเดือนนี้ดูเหมือนว่าจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์ตอนนี้นัก แม้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่คนราศีนี้ก็ไม่ได้สนใจที่จะไขว่คว้า เพราะกำลังจมอยู่กับความคิดและปัญหาด้านการเงินของตัวเอง จนมองข้ามสิ่งดีๆไป เพราะฉะนั้นหาโอกาส เปิดโอกาสให้เราเจอสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ ดวงความรัก ชาวราศีมังกร ในเดือนนี้ ชาวราศีมังกรที่ยังโสดอยู่ อาจจะยังไม่พร้อมเริ่มใหม่กับใครในตอนนี้ เพราะคนราศีนี้ยังไม่สามารถลืมอดีตได้ และความผิดพลาดของตัวเองได้ จึงทำให้ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ต่อให้มีคนใหม่เข้ามาในช่วงนี้ก็ตาม ส่วนคนที่มีคู่ในช่วงนี้อาจจะรู้สึกผิด หรือเสียใจกับสิ่งที่ผิดพลาด ที่ตนเองได้ทำลงไปก่อนหน้านี้ จนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นั้นไม่สามารถพัฒนาไปกันได้ ชาวราศีมังกรต้องระวังเรื่องของการจัดสรรเวลาให้ดีๆ เพราะถ้าหากจัดสรรเวลาได้ไม่ดี จะทำให้ชาวราศีมังกรพบเจอปัญหาหลายด้าน ทางที่ดี หากรู้ตัวว่ายังจัดสรรตัวเองได้ไม่ดีพอ ควรเปลี่ยนแปลงวิธีการบริหารเวลา การใช้เงิน และหลีกเลี่ยงการทำงานหลายอย่างภายในเวลาเดียวกัน ควรทำแต่ละอย่างให้มีความเป็นขั้นเป็นตอน เรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง ควรจัดการเรื่องไหนก่อน เรื่องไหนทีหลัง หากทำได้จะทำให้ชาวราศีมังกร เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แต่ดูเหมือนว่าในเดือนนี้ ชาวราศีมังกรยังมีเรื่องราวให้คิดหลายเรื่อง แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนที่ทำให้คนราศีนี้ลำบาก ลองคิดทบทวนแล้วค่อยๆวางแผน แก้ไขปัญหาต่างๆทีละเรื่อง ทีละขั้นตอน ก็จะทำให้ชาวราศีมังกรสามารถมองเห็นทางออก การแก้ไขปัญหาในทุกเรื่องที่กำลังคิดไม่ตกได้นะคะ นี่คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ดูเหมือนว่ามีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ไม่ดีปะปนกันไป ให้คุณคิดนะคะ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ร่วมกันนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ